ในการจัดแถลงข่าวในวันนี้ ดิฉันเล็งเห็นว่าสภาอุตสาหกรรมของทั้งสองจังหวัดจะเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนในการช่วยเหลือกิจกรรมทางสังคม ชุมชนหรือกิจกรรมภายในจังหวัดได้เป็นอย่างดี
การจัดงานในครั้งนี้ ถือว่าเป็นโครงการหนึ่ง ที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดนนทบุรี และสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี จัดงานร่วมกัน
พอพี่บอลมฤทัยค่ะในนามโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ป ดีใจค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นสิ่งที่มีโอกาสได้มาร่วมบุญสร้างกุศลกันในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ขอความร่วมมือจากองค์กรทุกๆท่านด้วยนะคะ
สำหรับกิจกรรมคอนเสิร์ตการกุศล FTI นนท์ปทุม Charity Concert 2023 เราได้นำทัพนักแสดง ดารานักร้อง ชั้นนำของเมืองไทย เต็มรูปแบบ พร้อมการแสดงอื่นๆอีกครบครัน จึงขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมคอนเสิร์ตการกุศลในครั้งนี้ในวันที่ 8 ธันวาคม 2566 นี้ด้วยครับ
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่มี ผู้หลักผู้ใหญ่ ร่วมสนับสนุนเป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ก็ยังไม่ได้มากันครบหมด หลักๆก็คือท่านประธานปีวัฒน์เนี่ย ก็เป็นหลักเลยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้ สองสภานนท์ทั้งสภานนท์และสภาปทุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่จะจัดการจัดงานในครั้งนี้ผมมั่นใจว่าก็จะได้เต็ม 100% ตามที่ตั้งเป้ากันไว้นะครับ
บริษัทของเรานะครับยินดีให้การสนับสนุนและก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ โดยใช้สถานที่ของบริษัทสุเรียนซึ่งเป็นหอประชุมของเราเองนะครับในการจัดงานในงานนี้และผมก็เชื่อว่างานจัดงานในวันนี้เนี่ยครับเป็นงานการกุศล ซึ่งผมก็ดีใจมากที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ซึ่งเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้อยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับประธานสภาอุตสาหกรรมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมก็ได้รับการชักชวนแล้วก็ให้มาเป็นส่วนหนึ่งของงาน และผมก็เชื่อมั่นนะครับว่า บริษัทซูเรนจะให้ความร่วมมือที่เหนียวแน่น แล้วก็จับมือกันก้าวต่อไปทั้ง2จังหวัด เพื่อจะเป็น2จังหวัดตัวแทนให้กับอีก 70 กว่าจังหวัดดูว่า2จังหวัดเราเนี่ยเหนียวแน่นและยิ่งใหญ่ และสามารถทำเรื่องดีๆให้กับจังหวัดเราได้มากแค่ไหนอย่างไรนะครับ ขอขอบคุณสภาอุตสาหกรรมที่เชื่อมั่นในบริษัทซูเรียน และก็ให้ความสำคัญ และก็เปิดโอกาสให้กับบริษัทซูเรียนได้จัดสถานที่สำหรับงานในครั้งนี้เลยนะครับ เป็นคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 8 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ